ผมไม่มองว่าบริษัทที่ให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะเป็นคู่แข่งของเราหรอกครับ <laughs> เพราะว่า leader ที่แท้จริงใน Atomy คือคนที่ทำให้ partner สำเร็จ หรือก็คือคนที่สนใจเวลาเงินเข้าบัญชีของ partner มากกว่าเวลาเงินเข้าบัญชีตัวเองนั่นแหละคือ leader ที่แท้จริงครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับ อย่างน้อยๆ สปอนเซอร์และ partner ต้องมาเจอกันเดือนละ1ครั้ง และเขียน Life Scenario ใหม่ด้วยกัน เวลาเราเขียน Life Scenario ต้องเขียน 4 อย่างใช่ไหมครับ นั่นคือการทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้รักได้เรียนรู้ได้แบ่งปันอย่าง สมดุล ดังนั้นเราต้องเขียนว่าในด้านการเงิน เราอยากจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์แค่ไหน และในด้านความรู้ เราต้องเขียนว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไร จะทำยังไงกับลูกๆของเรา จะดูแลพ่อแม่ยังไง จะช่วยเหลือญาติพี่น้องเราได้ยังไง ทุกคนต้องเขียนเรื่องราวเหล่านั้น ลงใน Life Scenario ให้หมดและวาดภาพในหัวทุกวัน แล้วชีวิตที่ทุกคนอยากมีจะฉายขึ้นในหัวเรา เหมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยครับ แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นต้องเป็นแบบไหนล่ะ ว้าว มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ได้จริงๆ ฉันต้องเป็นบ้า ถ้าเป็นแบบนี้ได้จริงๆ คงจะนอนไม่หลับด้วยซ้ำ ทุกคนต้องสร้างวิสัยทัศน์ที่จะทำให้เราเป็นบ้าเป็นหลังไปกับมันครับ นั่ง time machine ไปท่องโลกอนาคต แล้วสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าชีวิตที่เราอยากมี ที่นั่น จากนั้นก็นำชีวิตที่เราอยากมีในอนาคตกลับมายังปัจจุบัน และใช้เป็นเครื่องมือแห่งความสำเร็จครับ สิ่งสำคัญในธุรกิจอะโทมี่คือการประกาศวิสัยทัศน์ครับ หลังจากเราประกาศวิสัยทัศน์ไปแล้ว และจนกว่าเราจะทำมันให้เป็นจริงได้ เราต้องบริการ partner อย่างนอบน้อมโดยไม่สนกลางวันกลางคืน อะโทมี่คือธุรกิจที่เราจะทำให้ partner สำเร็จ และทำให้ leader ทุกคน ได้เป็น Imperial ครับ Make Imperial Make Imperial สุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้เป็น leader ที่แท้จริง ผู้ที่เห็นความสำเร็จของ partner สำคัญกว่าความสำเร็จ ของ ตัวเองนะครับ อะโทมี่คือบริษัทที่เริ่มต้นขึ้นด้วยเป้าหมายที่ว่าจะกลายเป็นบริษัทที่อยู่ไป 100 ปี และมียอดขาย 3 ล้านล้านบาทครับ ตอนนี้แอมเวย์ทำยอดขายได้ประมาณ 3 แสนล้านบาท ดังนั้นแปลว่าเราจะสามารถเติบโตได้มากกว่าบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งในวงการธุรกิจนี้ถึง 10 เท่า เป็นอย่างต่ำ เราได้ก่อตั้งบริษัทอะโทมี่ด้วยวิสัยทัศน์เช่นนั้น เลยนะครับ และถ้าหากว่า ถามว่าเหตุผลที่ทำให้ผมมั่นใจคืออะไร ก็คือบริษัทที่ชื่อ Atomy สินค้าที่ Atomy ขาย และราคาที่ Atomy ขายอยู่ 3 อย่างนี้ครับ คุณภาพสินค้าของ Atomy เทียบเท่ากับคุณภาพของรถยนต์ แต่ว่าราคาที่ขายเป็นราคาที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ครับ การที่สินค้าเรามีคุณภาพโดดเด่น ราคาต่ำ และมีความสามารถในการแข่งขันแบบนี้ ก็เป็นเพราะผมใช้ความสามารถที่สั่งสมมาจากการทำงานในอุตสาหกรรมอะไหล่รถยนต์ ตลอด 17 ปี มาปฏิรูปวงการเครื่องสำอาง แชมพู และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพอยู่นั่นเองครับ ทุกท่านสามารถคิดแบบนี้ได้เลยนะครับ มันหมายความว่าทุกท่านสามารถเชื่อมั่นในบริษัทได้นั่นเองครับ แต่ถ้าหากค่าแรงกับค่าวัตถุดิบปรับตัวสูงขึ้น และราคาของที่อื่นก็ปรับตัวขึ้นตามกันหมด ก็อาจทำให้ราคาจัดจำหน่ายของ Atomy นั้น ต้องเพิ่มขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้เช่นกันครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะปรับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าบริษัทอื่น และเราจะปรับเพิ่มขึ้นช้ากว่าบริษัทอื่น ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะทำให้ Atomy ยังคงรักษาความสามารถในการแข่งขันเช่นนี้ต่อไปได้ครับ ถ้าอย่างนั้นทุกคนจำเป็นต้องกังวลไหมครับ ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ ต่อไปมีบริษัท network marketing ที่เปิดตัวขึ้นมาใหม่ และดูเหมือนทุกคนจะเป็นห่วงว่าถ้าบริษัทเหล่านั้นทำได้ดีกว่า Atomy แล้วจะทำยังไง ผมบอกเลยนะครับว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ผมไม่มองว่าบริษัทที่ให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะเป็นคู่แข่งของเราหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่าการที่จะให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆ จะต้องตามมาด้วยคุณภาพที่แย่ลง และราคาที่สูงขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกค้าก็จะไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่ๆนะครับ แล้วบริษัทเหล่านั้นก็จะล้มละลายไปครับ ดังนั้นถ้าถึงวันที่มีบริษัทที่สามารถขายสินค้าที่ดีกว่า และถูกกว่า Atomy ได้ วันนั้น Atomy ก็คงจะต้องรู้สึกตื่นตัวขึ้นมา แต่บอกเลยว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีบริษัทแบบนั้น และผมคิดว่าในอนาคตก็คงไม่มีบริษัทแบบนั้นแน่ เขาอาจจะทำได้ดีที่สุดของเขาจนเทียบเท่า Atomy ได้ แต่ผมคิดว่าไม่มีบริษัทไหนที่ทำได้ดีกว่า Atomy อย่างแน่นอนเลยครับ เพราะผมได้ตั้งราคาและควบคุมคุณภาพสินค้า โดยคำนึงถึงบริษัทคู่แข่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากบอกว่าทุกคนสามารถเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ 100 ปีข้างหน้าของ Atomy ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ